โมทนากับสามีตลอดเวลาแต่การตั้งใจทำบุญเองไม่มีเมื่อเวลาสามีเป็นอรหันต์ตัวเองก็เป็นด้วยอย่างพระนางพิมพาไงล่ะ
ใช่
จำได้มันต้องเล่าให้ฟังดิ
ใช่พระนางพิมพาเมียพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ลองเล่าฟังหน่อยดิ
คือพระนางพิมพาเนี่ย ความจริงแล้วไม่น่าจะได้เป็นพระ นางภิกษุณี แต่ด้วยเห็นสามีทำดีแล้วก็ พลอยยินดีกับสามีด้วย โดยที่พยายาม เมื่อสละโลกออกก็พระราหุลก็ ไปเป็นพระอรหันต์พระนางพิมพาก็ออกบรรพชาเป็นนางภิกษุณี เมื่อเป็นนางภิกษุณีก็ตั้งใจ ดำเนินรอยตามอย่างพระสามีทุกกระเบียดนิ้ว ผลอานิสงส์ที่ได้เคยสั่งสมอบรมมา ตั้งแต่1 ปีถึง100 ปี1,000 ปี10,000 ปีแสนปีล้านปีก็ดี ของพระนางพิมพา ที่ได้ติดได้สั่งสมอบรมมา ก็พาให้พระนางพิมพานี่พระคุณเจ้า ได้เป็นพระอรหันต์ เรียกว่าเป็นนางภิกษุณีในสมัยเมื่อสามีเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระคุณเจ้าค่ะ
นี่เรียกว่าปัตตานุโมทนาใหม่นะ
ใช่
ก็ควรจะเป็นคติสอนใจสำหรับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่มาฟังเทศน์ ว่าคุณโยมห้อยเนี่ยก็คือเป็นคนธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษกว่าเราใช่ไหม ใช่ไหมท่านครู
ใช่
เรามีหนังโยมห้อยก็มีหนัง
ใช่
โยมห้อยมีเนื้อเราก็มีเนื้อโยมห้อยมีผมเราก็มีผมมีฟันก็มีเหมือนกันทุกอย่าง
ก็เรียกว่ามีขันธ์ห้าเท่ากัน
เท่ากัน
ใช่
แต่ว่าคุณยอมห้อยทำความดีอย่างนี้ได้ถ้าบรรดาญาโยมทั้งหลายจะทำมั่งมีใครห้ามไหม
ไม่มีใครเข้ามาห้ามนะเลยแต่ว่าตัวจะห้ามตัวเองเท่านั้นแหละ
แต่สำคัญอรหันต์สองทางนะ
ใช่
อรหังไอโดไอพุทโธไอชอบนะ
นั่นแหละนั่นแหละตัวจะห้ามตัวนี้เท่านั้นแหละ
ทำสำคัญใจงานนะ
สำคัญจิตคนพระคุณเจ้า
ใช่ครับครับครับ
คนทุกคนผมมานั่งพิจารณาดูแล้ว ที่นั่งอยู่ในศาลานี่แหละ
ครับครับ
ขึ้นชื่อว่าบาปไม่มีใครต้องการคุณเจ้า
บาปนี่ก็แปลว่าชั่ว
ใช่เพราะมันฝ่ายชั่ว ขึ้นชื่อว่าบุญต้องการทั้งนั้น
ต้องการหมด
และขึ้นชื่อว่า จนก็ไม่มีใครต้องการ
ครับครับครับ
ต้องการเป็นคนรวยทั้งนั้น
ครับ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 
และขึ้นชื่อว่าความโง่ก็ไม่ต้องการ
ต้องการฉลาด
ต้องการเป็นคนฉลาดทั้งนั้น แต่ทั้งสามประการนี้พระคุณเจ้า น่าสงสารหมู่สัตว์
ทำไมเลย
เพราะเขานั่ง เขานอนเขายืนเขาเดิน อยู่กับตัวตัณหา
ฮะ
โลภโกรธหลงเขาเกลี้ยกล่อมกันได้ยังไงก็ไม่รู้ก็เลยเชื่อแม่ตัณหาได้จนเสียคู่เสียคนเป็นแถวหมด ก็ดูอาจารย์สง่าก็ได้ไม่ต้องดูใคร
เดี๋ยวแกนึงอ่ะเป็นไงเป็นไง
แต่งั้นเราก็เสียคนมาลอกกันแกตัวเนี่ยไม่รู้นะ
นะ นี่แต่เวลานี้แกเป็นเทวดาแล้วนะ
ที่จุ อาจารย์สง่า
ครับ
เทวดาขวดนะมั้ง
นั่น ไม่ใช่เทวดาขวดเทวดาเสียงครับ
เรือ
ฮะ อิมานิไม่ยังพันเตนี่เป็นหัวหน้าตลอดเวลาพวกเดียวโคศกเทพบุตร
นั่น นี่แล้ว นี่จะบอกให้
เป็นไงเป็นไง
นี่ ทายกวัด ผมไม่นึกเลยว่าทายกวัดเขาจะดันไปนรก
เป็นไงเป็นไงเล่าให้ฟัง
ผมไม่นึกผมนึกว่าเขาเป็นผู้นำของวัด ทายกาทายกะเขาแปลว่าผู้ให้ใช่ไหมล่ะ
ครับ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 
ผมไม่นึกแต่ว่าอิตาจันแกไม่ดันไปเป็นเปรตไปได้ไม่น่าจะเป็น
เดี๋ยวเราไล่ฟัง
อ้าวจะเล่าให้ฟังแล้วก็ท่านทั้งหลายจำไว้ด้วยนะจำไว้ดี
ครับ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 
แต่ว่าไม่บอกวัดนะว่าวัดไหนนะ
ครับไม่จะไม่ต้องบอกดิ
มันบอกไม่ได้เดี๋ยวเขาจะด่าแม่เอา
ใช่ใช่
เรากลัวเขาเหมือนกัน นี่วัดนั้นแบบมีรายได้ดี
ครับครับ
ใช่ไหมเล่า แล้วก็นี่ก็หลวงพ่อวัดนั้นน่ะ แกก็อยากจะซ่อมแซมวัดไอ้อุโบสถไอ้ที่มันเก่าวิหารมันเก่า อยากจะทำให้มันดีขึ้นมา แล้วก็มาบอกก็ตาจันไอ้จันเลย นาวัดเราก็มีหลายทุ่ง มึงไปให้เขาเช่าเราก็สามส่วนชักส่วนนะเราเอาส่วนเดียวอีกสองส่วนให้คนทำมัน นาของเราดีๆทั้งนั้นแหละ
ครับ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 
นะ แล้วก็เงินในที่กูบอกก็ที่เขามาทำบุญก็กูจะซ่อมเอาอุโบสถต้องซ่อมวิหารบ้างเนี่ย มึงเอาไปเก็บไปนะ อย่าให้ไปหายสูญไม่ได้นะเอาก็มึง นะกรรมการไว้ก็ลงเอยหมดเลย ไอ้นี่ตาจันอีกขั้นแรกเงินมันก็แค่เรียกว่าหมื่นสองหมื่นมันก็น้อยนะคราวนี้พอเงินมันได้เป็นสองเป็น30,000
ครับครับครับ
40,000อีตาจันก็เลยเอาเงินของวัดน่ะไปออกดอกแล้วพระคุณเจ้า
อ๋อ
ออกแล้วออกแล้ว
เพิ่มกุศล
การที่แบบเรียกว่าไปให้คนโคโก้
ครับ
แล้วก็ปิดปากไอ้คนโก้มึงอย่าบอกให้หลวงพ่อรู้นะ ถ้าบอกให้รู้ไม่ได้นะมึงก็กูเลิกกัน
อ๋อ เดี๋ยว มาจะดอกเบี้ยให้วัดถูกเหรอ
ไม่เอาดอกเบี้ยเข้ากระเป๋า
อ๋อ
อ๋อ
ค่ารักษาค่ารักษา
ดอกเบี้ยเข้ากระเป๋า
ครับครับ
แล้วก็ผลที่สุด นาก็ เฮ้ย มึงต้องแบ่งครึ่งนะ นาเนี่ยหลวงพ่อบอกอาสามส่วนจากส่วนแต่มึงต้องให้กูส่วนหนึ่งแต่ให้วัดส่วนมึงเอาสองส่วน
อ๋อ เอาที่ อ๋อ น่า
แน่แบ่งเป็นสี่ส่วนไปเลย
ครับครับครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วอีกคนนี้ก็ แกมีลูกสาวสองคนสวยซะด้วยสิ
ครับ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 
นะ อีกคนผมเห็นรูปร่างสวยลูกสาวสองคน
น่าเคยชอบเขาบ้างไม่รู้
นะ แล้วก็ลูกชายคนหนึ่ง
นะ
นะพอมาอยู่มาได้กี่ปีลูกชายก็บวช เมื่อลูกชายบวช หลวงพ่อแกเป็นอุปชานี่แกก็บวชให้
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็อีตาจันเขาก็ บวชลูกเขาปีนั้นเขามีเรียกว่ามีหนังมีลิเกละครกันลุ่มลำทายกนี่ รวย คนรวย
อ๋อมีตังเยอะ
แล้วผลที่สุด เมื่อก่อนนี้บางคนเช่าตามนี้เขารู้กันไงเดือนที่ 1เดือนที่ 2นะ
ครับครับครับ
เขาทอดกฐินแล้วก็ทอดผ้าป่าแล้วก็มีการแข่งเรือกัน
ครับครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วก็นี่ก็ เข้าพหมอกมันเข้าเหลืองฝนมันก็ตกพลำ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 เดือนที่ 1แรมๆนะเข้ามันออกเข้าเบานะ
ครับครับ
แล้วก็ไอ้ลูกชายพอออกพรรษาแล้วนี่ลูกชายก็สึก ก็บอกให้ลูกชายแล้วมันไปโหนกที่ไป โหนกนกมันกินข้าวแต่เช้าลูกชายไปโหนกว่าผ่าลูกชายตายไปคุณเจ้า
อ๋อ อ้าวแล้ว
อ้าวลูกชายตายคืนนี้มาเยหอมเมียก็ชื่อแต่เยหอมนี่ก็เสียอกเสียใจที่
ครับ อ๋อ วันนี้จันหอม
เนี่ยผัวเยหอมเนี่ย
หัวชื่อจันไม่ยี่หอม
งานที่ผัวชื่อตาจันเมียชื่อเยหอมใช่ไหม
อ๋อเรียกบ้านเรียกบ้านจันหอม
นั่งงานในจันหอมเนี่ย แล้วผลที่สุดเยหอมก็ลมไม่ดี
ครับครับ
เสียใจลูกตายลูกศึกใหม่ๆว่าจะขอลูกสาวเขาบันใต้ให้ซะหน่อยเลยไม่ได้ แล้วผลที่สุดก็เหลือว่าไงคันนี้แล้วผลที่สุดก็เหลือไม่กี่วันพอเผาลูกชายไปแล้วได้ไม่กี่วัน ก็เขาก็ไปแข่งกับเรือทอดกฐินกัน ทอดผ้าป่ากันด้วยลูกสาวก็บอกก็แม่ทั้งคู่บอกแม่ฉันจะไปแข่งเรือกับเขาแม่ก็เลยให้ไปแต่งตัวซะก็ไอเรือลำอื่นก็ไม่ล่มไปล่มอีลำนั้นแหละลูกคุณเจ้า
เอ ออัศจรรย์จริงไหม
ลูกสาวทั้งคู่ตายหมดเลย
ตายอีก
ตายหมดทั้งคู่เลย
เออ
อ้าวตายหมดทั้งคู่ทำไงคราวนี้กลับมายายหอมไม่กินข้าวซะแล้วสิอีตอนเผาลูกสาวทั้งคู่นี่ยายหอมชักไม่อยากกินข้าวชักเพ้อชักคลั่งเหมือนแล้วสิตาจันก็พยายามพูดให้เมียเข้าใจว่าการเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาเมียก็ไม่ยอมเชื่อ แล้วผลที่สุด ตาจันก็มัวมาคุยกับหลวงพ่อซะมั่งว่าเพื่อให้อารมณ์ไม่ดีๆขอคำแนะนำจากหลวงพ่อหลวงพ่อก็แนะนำไม่ดีแล้วผลที่สุด ตาจันเผลอไปหน่อย
ทำไมครับ
ยายหอมผูกคอตายที่อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
นั่นยังไงอ่ะ
ว่า
นี่หมดแล้วสี่คน
แม่เราได้เล่นปลายเถาก่อนไม่เล่นต้นเถา
อ้าวคราวนี้เหลือตาจันคนเดียว
ครับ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 
เหลือตาจันเอาเหลือตาจันคนเดียวทำไงกับคุณเจ้า รู้ไหม
ไม่รู้ดิไปเกิดด้วย
ตาจันก็ ความก็แดงอะสิ
อ๋อ
ไอ้ที่แกทำความลับอะไรไว้ต่างๆนานาของวัดเรื่องเงินของวัดก็เอาไปให้คนนั้นกู้คนนี้กู้ไอ้พวกนั้นมันก็มาบอกกันสิว่าหลวงพ่อเงินของวัดที่ให้ตาจันไปเก็บไว้นั่นน่ะให้คนนั้นกู้ไปเท่านั้นคนนี้กู้ไปที่คนนี้กู้ที่ก็แดงนาหลวงพ่อให้3 ส่วนตาจันมันก็เอาสักส่วนหนึ่งแดงแล้ว
ครับครับ
แดงแล้วเรื่องจริงแดงแล้ว
นัตถิโลเกโลนะมะ
แดงแล้วใช่ความลับในโลกไม่มีแล้วละแล้วผลที่สุดพระคุณเจ้า แต่ฉันอยู่บ้านไม่ได้
ทำไมเลยครับ
คิดถึงลูกคิดถึงเมียพูดเพ้อพูดคลั่งก็มาอยู่อาศัยอยู่หน้าวัด เพราะวัดของหลวงพ่อแกมันอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับครับครับ
นะ ติดอยู่กับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยใช่ไหมล่ะ ทีนี้ ก็มาอยู่อิสลาอกแตก มาอยู่นั่นทีนี้พวกหลานๆไอ้พวกพี่ๆน้องๆลูกของพี่ชายน้องชายก็เอาข้าวมาให้กิน เดิมทีเดียวแกก็กิน หนักเขาแกบอกว่า ต่อไปนี้มึงไม่ต้องให้กูนะ แล้วเข้าวัดที่หลวงพ่อให้กูกูก็ไม่กิน ก็ถามว่าเป็นไงลุงไม่กินน่ะเป็นเพราะอะไร ก็เศรษฐกิจนี่
ฮะ
เราต้องบัญญัติเศรษฐกิจแกว่ากัน
อ๋อ
ก็ขี้ในตัวเรามันมีโถมไปแล้วเราไม่ต้องไปกินมันใหม่แล้วพอ
อ๋อ อ๋อนี่ทำถูกนะเนี่ย
อ้าวถูกสิไปจันแกทำแกถูก
ถูก มาถูก
อ้าวทีนี้พอแกขี้ของแกขึ้นมาแกก็กินขี้ของแกนั่นแหละ
เอ
กินเข้าไปพวกนี้ขี้อีกแกก็กินแกอีก
อ ไม่ต้องหาใหม่
ใช่แกบอกว่าปัญหานี่บัญญัติเศรษฐกิจได้ดี ใช่ไหม
เออ
แล้วผลที่สุดตาจันแกกินขี้ หนักเข้าคราวนี้เวลาเราตี 2
ครับครับครับ
ตี 3ตี 4 3 ชั่วโมงเนี่ยนะ
ฮะ
แกจะลอง
ลองไหน
โอ้ย มึงอย่าตีกู มึงอย่าแทงกู
อ๋อ
แน่ มึงจะตีหัวกูทำไม มึงจะแทงหัวใจกูทำไม รอให้เขาชาวบ้านเขาช่วย
อ๋อ ฮะ
ชาวบ้านเขาก็มาดู
ครับ
แห่กันมาดูไม่มีอะไร
เอามีกระตาจารย์คนเดียว
เห็นแต่อาจารย์แกร้องคนเดียว
เออ
เขาก็เขาก็ไม่รู้แปลกใจกันยังไงคราวนี้เขาก็กลับบ้านแกก็ร้องอยู่งั้นร้องอยู่งั้นไม่ถึง7 วันนะพระคุณเจ้า ขาดใจตาย
อ๋อ เออ
อันนี้ ความอันนี้ก็
แพร่ไป
ความชั่วของแกที่ทำไว้นะ
ฮะ
โอ้โหอีกนี้ไม่ต้องประกาศหนังสือพิมพ์เลยไทยรัฐเดลินิวไม่ต้องพูดถึงเลย ให้แต่รอบบานหมดก็มันจึงกงหลักโบราณเขาบอกว่าความจริงหนีจริงสิ่งนี้ยาก
อ๋อ
กินปูนมากร้อนทองไม่ต้องแหนง
อ่า
สีเดิมดำหรือจะทำเป็นสีแดง
อ่า
พระอินทร์แปลงเขาก็รู้ว่าพระอินทร์ปลอม
อ่าเก่งอ่ะ
อ้าวไปแข่งจะเป็นประเทศใดเหรอ้
โอ สุนทรพึ่งสุนทรพึ่ง
อ้าว
นี่ไปพึ่งใครมาพูดเนี่ย
ใช่ นี่แหละพระคุณเจ้าเอาละเทศกันเท่านี้แล้วพอแล้วเดี๋ยวโยมก็จะว่า
ครับครับ สรุปก็เดี๋ยวให้พระสรุปแล้วให้พระสวดสรุปนานๆมาที
เอา บ่โทษนึกว่าจะสรุปพระโยนให้สรุปที่เอาได้เอา
นานๆมาที
อานานเทศนาวสานเน ในการเป็นที่สุดอวสานของการพระ เทศนาณโอกาสวันนี้ เป็นการเทศฉลองแจ้งเรียกว่าฉลอง ศพของโยมห้อยบุญญาน้อยนะ ท่านทั้งหลาย ขอเตือนกิจใจท่านไว้นิดหนึ่ง ท่านทำอะไรกันก็ทำได้ ท่านฟังเทศท่านก็รู้เรื่อง ด้วยกันทุกท่านขอให้ท่านทำแต่ดีเข้าไว้อย่างเดียว ส่วนชั่ว เมื่อท่านทำมาแล้ว ขอให้ท่านหยุดไว้เพียงเท่านั้น แล้วก็มุ่งหน้าทำดีกันต่อไป เพราะเรารู้กันอยู่แล้วว่า เราจะหนีไอ้ตัวตายไม่พ้น ทำไมหนีไม่พ้นเพราะมันเป็นกฎธรรมดาและธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้น เราจำเป็นจะต้องตาย ไม่ใช่ว่าเราอยากตายนะ เราจำเป็นต้องตายแค้นตายว่างั้นเถอะพูดกันง่ายๆว่าอย่างนั้นนะ เอาละท่านทั้งหลายบุญพลาอานิสงส์อันใดที่เรียกว่า นิมนต์พระไปที่ไหน พระท่านก็ว่าท่านว่าอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง ถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยก็ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย คนที่มีจิตอ่อนน้อม กราบไหว้ บูชาสักการะเคารพ ต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีพระคุณต่อเรา และต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามประการนี้ บุคคลเช่นนี้จะได้รับพรสี่ประการ คืออายุ เป็นผู้มีอายุยืนเช่น75 ปีก็อายุไข อย่างยมห้อยนี่กว่าเกินได้กำไรนะแล้วก็ วันนะผิวพรรณก็ผ่องใสไม่เศร้าหมองสุขะความสุขกายและความสุขใจก็มีแก่เราผู้ยังมีชีวิตอยู่ และพละ กำลังกายก็สามารถ ประกอบกิจการงานเลี้ยงตัวเองได้สมบูรณ์ กำลังปัญญาก็สามารถเฉลียวฉลาดรู้แจ้งแทงตลอด ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ และกำลังทรัพย์ เมื่อเขาจะบอกบุญอะไรเรามีทรัพย์ทำบุญกับเขาได้ทุกคนทุกคนตลอดไปด้วยกันทุกท่านทั้งชายและหญิงเทิน